สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 เดือน 6 ปี 2566 นะครับ หรือว่า 6/6 แล้วก็ 66 นะครับ เป็นพิธีพลีมวลสารครับของรุ่นปลดหนี้ 99 นะครับ ตรงด้านหน้าขององค์สิงโตทองนะครับนี่ครับ อันนี้คือมวลสารทั้งหมดของรุ่นปลดหนี้ 99 นะครับ ก็ผมได้จุดธูปบอกกล่าวกับองค์สิงโตทองแล้วนะครับ มวลสารสำคัญหลักๆ จะเป็น1ใน 9 1ใน 9 แรกนะฮะก็คือมวลสารของหลวงปู่โต๊ะนะครับ มวลสารของหลวงปู่โต๊ะจะมีทั้งหมด 9 องค์นะครับ อันนี้ผ่านการออกบัตรเพื่อยืนยันว่าเป็นพระแท้ที่จะมาพีและตำเป็นมวลสารอยู่แล้วนะครับ ก็โดยสถาบัน ACI นะครับ องค์แรกนะเดี๋ยวผมจะให้ชมองค์แรกครับ องค์แรกเป็นสมเด็จปกโพหลังข้าวสารดำนะครับนี่ครับเป็นสมเด็จปกโพหลังข้าวสารดำนะครับ องค์แรกครับนี่ครับ นี่ครับด้านหลังจะเป็นหลังข้าวสารดำนี่ครับข้าวสารดำแท้ๆนะครับที่อยู่ในด้านหลังของ องค์ของ สมเด็จนะครับ องค์ที่สองนะครับ จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นพระผงพิมพ์จันลอยนะครับ ปี 2507 นะครับ องค์นี้ครับพระผงพิมพ์จันลอยนะครับนี่ครับผมซูมให้ดูนะครับ ก็ผ่านการออกบัตรมาเรียบร้อยนะครับ ส่วนองค์ที่3นะครับ เป็นสมเด็จปกโพอกล่องนะครับนี่ครับเป็นสมเด็จปกโพอกล่องนะครับ องค์ที่4ครับ องค์นี้เป็นสมเด็จฐานเกยปี 2510 นะครับ องค์นี้ จะมีมวลสาร 13 พิมพ์หลักนะของหลวงปู่โต๊ะที่หลวงปู่ได้เอามวลสาร 13 พิมพ์หลักมาผสมลงในองค์นี้ด้วยนะครับนี่ครับ สมเด็จปกโพฐานเกยนะครับ องค์ที่4ครับ องค์ที่4เป็นสมเด็จชุนดูวานนะครับ อันนี้สมเด็จชุนดูวานเนื้อผงแร่นะเนื้อผงแร่ก็คือเหมือนเป็นเนื้อผงแร่เพชรหน้าทั่ง แล้วก็รุ่นนี้ก็มีหนึ่งในมวลสารก็คือเพชรหน้าทั่งอยู่ด้วย
ดำเหมือนกัน
อ่ะต่อไป องค์นี้เป็นพระปิดตาครับ พระปิดตาพิมพ์วัดของวัดศาลาคือหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกไว้นะ เป็นพิมพ์ทรงเดียวกับจัมโบ้หนึ่งนะครับ แต่เพิ่มกระหนกข้างเข้าไปนะ อันนี้ปี 2522 นะครับ เป็นเขาเรียกว่าจัมโบ้กระหนกข้างนะครับนี่ครับจัมโบ้กระหนกข้างครับ อีกองค์หนึ่งเป็นพระผงรูปเหมือนปี 2521 ถึง 2523 ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ อันนี้ทำไมผมต้องใช้มวลสารองค์นี้ตลอดนะเพราะสื่อเป็น เหมือนสัญลักษณ์ องค์ของหลวงปู่ที่ให้เป็นมวลสารแท้ๆทันๆนะฮะก็คือเหมือนสัญลักษณ์หลวงปู่แหละครับ คือตั้งแต่จัมโบ้นะฮะเรามีองค์นี้แล้ว ปนที่ 99 เราก็มีองค์นี้นะครับ อีกองค์นะเป็น นี่ครับ สมเด็จนางพญาครับ สมเด็จนางพญาปี 2472 ครับนี่ครับ สมเด็จนางพญานะครับ ก็เป็นพระปีลึกมากๆนะหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ หนึ่งในเบญจภาคีก็ต่อไปก็เป็นสมเด็จชาญหมากครับนี่ครับ สมเด็จชาญหมากก็คือหนึ่งในเบญจภาคีเหมือนกัน สภาพสวยมากเลยนะครับ ก็เสียดายนะครับเนี่ยเสียดายแต่ก็อยากได้มวลสารดีๆ ก็ต้องเอามาครับนี่ครับ ทั้งหมด อยู่ในถาดนี้นะครับ9มวลสารแรกนะครับ ส่วน9มวลสารหลังนะครับ9มวลสารหลังจะมีอันแรก อันนี้เป็นผงปูนเปลือกหอยครับนี่ครับผงปูนนะฮะปูนเปลือกหอยนะที่จะสร้างนะอันแรกเลยนะครับแผ่นเงินผสมแปะตัง จานมาเรียบร้อยเปิดดูครับนี่ครับแผ่นจานเรียบร้อยเอามาปลุกเสก อันนี้เป็นชนวนก่อนครับเดี๋ยวจะมีอีกส่วนมาปลุกเสกเพื่อที่ทำเป็นตะกรุดนะครับ อันนี้เป็นครั่งนะฮะอันนี้เป็นขี้ครั่งนะฮะนี่ครับขี้ครั่ง ซึ่งเราถ้าครั่งเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆนะอันนี้เขา บดมาแล้วนะครับเป็นด้านในของครั่งนะครับนี่ขี้ครั่งนะครับ อีกหนึ่งมวลสาร ต่อไป อันนี้เป็นเพชรหน้าทั่งอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับนี่ครับ เพชรหน้าทั่งที่ เอามาจากสตูลนะครับอันนี้คือทางใต้เวลาสร้างจะสร้างวัตถุมงคลเพชรหน้าทั่งเป็นหนึ่งในเอาว่าเครื่องรางของขลังที่ใช้ในการเป็นมวลสารเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ถัดมานะครับนี่ครับถัดมาเป็น อันนี้เป็น หยกแท้นะครับ อันนี้เป็นหยกแท้นะครับนี่ครับเป็นหยกแท้อันนี้หยกแท้ที่ผ่านการเจียระไนนะอันนี้เดี๋ยวจะฝังอยู่ในอันไหนยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามกันแล้วกันครับ รุ่นนี้จะไม่มี option อะไรเยอะมากแต่จะเป็น option แบบหลักๆและนี่ก็คือผงธูป ของวัดถ้ำสิงโตทองครับนี่ครับผงธูปของวัดถ้ำสิงโตทองตรงนี้ครับ อีกหนึ่งมวลสารครับแล้วก็ถัดมาครับเป็นไม้มงคลครับ ไม้มงคลจะเป็นพกสักทองขนุนพยุงไผ่สีสุกและทองหลางนะครับจะอยู่ในนี้ครับเป็นไม้มงคลนะฮะเพื่อให้ทุกคนได้ใช้มีความเป็นมงคลนะฮะนี่ครับ ถัดมาตรงนี้ก่อนอันนี้คือ เป็นหยกที่ค่อนข้างมีราคาเลยนะครับเป็นหยกแท้ๆที่ค่อนข้างมีราคาแพงๆเลยเดี๋ยวเราจะนำไปเขาเรียกว่าทำเป็นเศษผงเหมือนที่เราทำก้อนทองจัมโบ้9เดี๋ยวรอชมแล้วกันว่าจะเป็นมวลสารแบบไหนนะครับอันนี้คือหยกแท้ๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นผงธูปหลวงพ่อทันใจที่จังหวัดตากครับอันนี้เป็นผงธูปหลวงพ่อทันใจที่จังหวัดตากนะครับ นี่ครับ ผงธูปที่ผมไปขอมาทำในคลิปนะครับ อีกอันหนึ่งเป็นผงพุทธคุณนะฮะอันนี้ผงอิทธิเจครับ108ของหลวงปู่คำพันธ์อันนี้ได้มาตั้งแต่รอบที่แล้วครับแต่เป็นมวลสารที่ดีมากผมก็เลยเก็บทำมาทำต่อรุ่นนี้ด้วยนะครับ วางครับ ต่อไปเป็นผงธูปหลักเลยนะครับอันนี้คือผงธูปวัดประดู่ชิมพี ก็ไปขอหลวงปู่โต๊ะมาแล้วก็ไปทำบุญที่วัดประดู่ชิมพีมาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ครับผงธูปวัดประดู่ชิมพีครับ ถัดมาเป็นผงงากระเด็นครับนี่ครับผงงากระเด็นอันนี้งากระเด็นเนี่ยได้มาจากสุรินทร์นะครับได้มาจาก พ่อใหญ่นะพ่อใหญ่บุญมารู้จักกันอยู่นะถัดมาเป็นผล
พ่อใหญ่บุญมา
พระเจ้าห้าพระองค์อันนี้ เป็นผลไม้มงคลมากนะเป็นผลพระเจ้าห้าพระองค์เดี๋ยวเรามาขยายความกันอีกทีว่ามันมีพุทธคุณที่แบบว่าค่อนข้างให้โชคลาภมากๆเลยนะครับอันนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นตะกรุดนะเป็นตะกรุดแล้วก็ ตะกรุดทองคำ เป็นข้าวสารดำอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวจะมาอยู่ใน option นี้เป็นตะกรุดทองคำเอามาเสกด้วยนะครับและมวลสารสุดท้ายนะครับ เป็นมวลสารที่เรามั่นใจว่าเป็นมวลสารที่ดีมากๆคือรุ่นจัมโบ้99ของเรานะครับที่ทำไปคราวแล้วครับก็จะมีหลวงปู่โต๊ะผสมอยู่ในนี้อยู่แล้วนะฮะทั้งหมด4องค์และ จัมโบ้99จำนวน99องค์นะครับที่ผมนำมาบทพีในครั้งนี้นะครับนี่ครับจัมโบ้99จำนวน99องค์จัมโบ้99นี้มีเลขมีโค้ด คือเป็นพระที่อยู่ในระบบนะครับแต่เรานำมาพลีเป็นมวลสารบางองค์อาจจะมีตำหนิเห็นไหมฮะนี่ครับเบี้ยวๆนิดนึงแต่บางองค์ก็สภาพดีเลยเหตุผลที่เราเอามาเพราะเรามั่นใจในมวลสารจัมโบ้99ที่เราจะสร้างมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะมีการพลีมวลสารโดยหลวงพ่อดำนะครับ อันนี้คือสมเด็จชุนวานนะครับหลวงพ่อนี่ครับสมเด็จชุนวานให้หลวงพ่อดู อันนี้เป็น ฐานเกยครับหลวงพ่อฐานเกยที่หลวงปู่เอา13พิมพ์หลักมา สวยๆเล่นกันหลายแสนมากเลยครับหลวงพ่อ ขออนุญาตหลวงปู่นะครับ
ไม่แตก
แล้วก็องค์นี้ครับ นี่วัดศาลาคืนนะครับหลวงพ่อสม
โอเคครับ
เดี๋ยวขอเมตตาหลวงพ่อตำมวลสารให้หน่อยนะครับ ก้อนทองจะเป็นของใครนะ
มวลสารศักดิ์สิทธิ์ก้อนทองคำ นี่คือก้อนทองคำในปลดหนี้99
ก้อนทองจะเป็นของใคร
หลวงพ่อดำเขากำลังตำมวลสารครับขอให้ทางเก้าองค์อ่ะ
นะครับ
จำลงบอกเซฟที่ ครับเรียบร้อยครับอันนี้เป็นมวลสารที่หลวงพ่อได้ตำก็เดี๋ยวจะมีก้อนทองอย่างนี้ครับ จะอยู่ในองค์ไหนยังไงรอติดตามในปลดหนี้99นะครับก็ตั้งใจจะทำบุญถวายหลวงปู่นะฮะทำบุญถวายกับหลวงพ่อสร้างหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่1 ล้านบาทวันที่9เดือน9นะครับหลวงพ่อเดี๋ยวผมมาถวายวันที่9เดือน9นะครับเพราะว่าเราจะมีเทศมหาชาติด้านบนเขา แล้วก็จะมีการแจกทานถุงยังชีพ ประมาณ 999 ถุงมีการปลุกเสกแล้วก็แจกพระวันนั้นด้วยมาจับฉลากกันขอเชิญชวนนะพี่น้องสายไลฟ์ทุกๆคนนะครับวันที่ 9 เดือน 9 เป็นพิธีใหญ่แต่วันที่ 8 เดือน 7 จะเป็นนำฤกษ์ก่อนนะครับ
ถวายเท่าไหร่นะครับพี่ขออีกที
จะตั้งใจจะถวาย1 ล้านแต่พอนะ
แค่มวลสารก็ครึ่งล้านแล้ว
แต่มวลสารนี้ก็นะ ครับหลวงพ่อขอบคุณครับ